สาวไอ
อืม
บอสโจเขาคือว่าเราเป็นบ้า
แม่นพี่น้องมีแต่คนว่าบอสโจนี่คือผีบ้านี่
คือพี่บ้าบ้านี่
จักแม่นหยัง
เราก็ว่าอยู่เด้แต่กี้คนว่าข่อยนั่นคือพี่บ้าซุมื้อนี่ข่อยบ้าหลายกว่าเก่าว่าซั่น
เออ อืม แม่นพี่น้องแฮ่งบ้า
แต่ แม่นแต่คนบ้าหยังคือรวยแท้ คือเฮ็ดให้คนรวยแท้
อืมพี่น้อง อืมนอกจากสิเฮ็ดให้คนรวยนะคะเฮ็ดให้คนมีชื่อเสียง
คือเฮ็ดให้ มีชื่อเสียงแท้
มีกระแส
แม
อื่
น
มคน
ถือว่าบอสโจน่ะเป็นผู้บริหารวงที่มีกระแส ที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละตอนนี้ในตอนนี้สาวน้อย
แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำที่มีกระแสมากที่สุดในประเทศไทยเขายอมรับเลยเนาะสาวกุก
แม่น ยอมรับเพราะว่าเป็นหมอลำโซเชียลอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ใช่ อะไรหลายๆอย่างที่
แม่น
หมอลำบ่เคยเฮ็ดมาก่อน
เราเฮ็ด
บอสโจเป็นผู้บุกเบิก
แม่น
เป็นผู้บุกเบิกด้วยพี่น้องแล้วหลายๆวงก็มาทำตามเรา
เรา นั่นแหละแม่น
อืม
เราถ่ายคลิปมานี่8ปีมาแล้ว
อืม
ขนาดว่าสาวกูก็เฮ็ดมาแต่โดนคือกัน
อืม
เฮ็ดมาตั้งแต่ปี2016 17ตอนนี้ก็เฮ็ดมารวม10ปีล่ะ
อืม อืม
ก็ยังหัวคิดก็ยังอิหยังก็ยังบ่สู้เราเลยก็ยังบ่ทันได้รู้ลึกรู้หยัง
อืมอืม
บ่ได้แบบว่าบ่ได้รู้ไปเบิดแหม
อืมอืม
ไม่ได้รู้ไปหมด ก็คือแบบหรือว่าเราบ่ทันได้บ้าบ่
อืม <laughs> เออ
แต่ว่าเราก็อยากหัวเดะเราบ่เคยถ่อมตัวบ่เคยแบบถือว่าตัวเองรวยไม่เคยอะไรเลยไม่แบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
คือติดดินคือไปหานี่ก็สไตล์แบบกันเองเลยเนาะ
แมน กันเองแมนแมน
บ่เคยว่าข่อยรวยข่อยผยองข่อยนี่ข่อยบ่
อืม
บอกความรู้ความหยังข่อยบ่ไปหาเลาน่ะบ่ห่วง
บ่ได้หวงบ่ได้หวงความรู้พร้อมอืม
แม่นแต่กี้ไปหาเลาน่ะหลังร้านหลังหยังน่ะเพิ่งไปพ้อเลาเนาะตอนไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
เลาก็เว้าให้ฟังอู้แต่กี้แล่นหน้าแล่นหลังสิถ่ายคลิปสิไปเรียนเลาก็ยก ครูโรมบุรพาเป็นคนสนับสนุนให้
แมน แมนแมนแมนอืม
ทำ YouTube ทำ
ใช่
YouTube ตั้งแต่สมัยต้นๆ8ปีที่แล้วแม่นบ่
แมนแมนสกุก
นั่นแหละแล้วครูโรมบุรพาเพิ่นก็เป็นคนสอนสาวกุ๊กนำเด้ในเครือข่ายหมอลำบ่าวโจแหน่หลายคนอยู่
อืม อืม แมน
ก็เหมือนมีครูคนเดียวกันแต่เราน่ะไม่ได้ประสบการณ์เหมือนเยอะเหมือนบอสโจ
อืม บอโจแมนเสาไอเองนี่ก็เพิ่งมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์พ่อ
แม่น ลูกศิษย์ครูโลมพ่อโลม
มาเป็นลูกพ่อแล้วก็ใช่ลูกพ่อลม
นั่นแหละ มื้อนี้สาวกุ๊กก็เลยจะถามมาสัมภาษณ์สาวไอแน่เพราะว่ามื้อคืนนี่ไอ้มื้อวานนี่พี่น้อง
อืม อืม เมื่อวานพี่น้อง
ได้ไปเรียนคอร์ส
อื
YouTube กับ
ม บอโจ
บอสโจที่
มหาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
นั่นแหละ นั่นแหละเฮาอยากรู้ว่าคนบ้าๆเหมือนบอสโจนี่เพิ่นได้สอนความรู้อิหยังแหน่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือรวยอะเฮาอยากรู้หม้องเดียวนี่เพราะว่าทุกคนน่ะจุดประสงค์เดียวคืออยากรวยพี่น้อง
อืม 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 อื ม แม่น
แม่นบ่
มือถือเครื่องเดียวสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนพี่น้อง
แม่น
อันนี้บอโจนอกจากเราสิบ้าบ้าจนรวย
แม่น
แล้วคนว่าให้เราหลายเนาะแต่จะบอกเลยนะแกไม่เคยหวงความรู้
ก็นั่นแหละจังว่าเราเปิดคอร์สสอน
อืม แม่น
แล้วคนไปเรียนน่ะ98คน
รวมถึงกับสาวไอ
สาวไอหนึ่งในหันกับบ่าวโจ
แมนไก่กับบ่าวโจ
สาวกุ๊กที่บ่ได้ไปบ่เพราะว่าลูกสามพี่น้องมีลูกอะเด้ลูกสามไปโรงเรียนบ่ได้ไปยากจักแม่นหยังแหน่ถึงเป็นวันหยุดก็ไปบ่ได้
<laughs> อืม อืม บ่ได้แมน
พ่วงกัน
อืม
แล้ว เลี้ยงเอง ไม่มีใครเลี้ยงให้ลูกให้เรา
อืม
เพราะเราทำ
อืมอืม
YouTube
ถูกอืม
เราทำอาชีพ
อืม
อิสระเราก็เลยเลี้ยงได้นี่แหละ
นี่แหละข้อดี YouTube
แมนข้อดีของ YouTube นี่ก็คือ
ข้อดี YouTube พี่น้อง
เรามีเวลากับครอบครัว มีเวลากับลูกกับครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันอบอุ่น
แม่น อืม อืม
แล้วมันเป็นงานที่อิสระ ใครทำได้ใครประสบความสำเร็จ
อืม
อย่างสาวกูเฮ็ดมา10
อืม
ปีได้หยังแน่บ่เอาเดี๋ยวอันเว้าของเจ้าของก่อน
อ่าพี่น้อง
ได้บ้านสร้างบ้านด้วยเงินสด2
อืม
ล้านกว่าบาท
อืม
มีรถยนต์2คัน
อืม
มีปาเจโร่มีกระบะ มีแต่คันคันละ900,000กว่าบาทกระบะ
อื ม
คันปาเจโร่คันละ1.5 ล้าน
อืม
ก็ส่งว่าจะหมดแล้วแหละ มีมอเตอร์ไซค์
อืม อืม
มีเงินมีทอง เหมือนว่าใช้ชีวิตมีความสุขแหมบาดนี้
อืมพี่น้อง แม่นพี่น้อง
เออ เดินทางไปไสเฮาก็เอาเงินอยู่นี่
อืม
ตัวนี้แหละ
อืม
YouTube Facebook นี่แหละ
อืม
แล้วเฮาบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวเด้พี่น้อง
อืม
สาวกุ๊กน่ะเฮ็ดหลายแนว
อืม
ทำหลายด้านก็คือหมายถึงว่า
อืม
YouTube
ในโซเชียลนี่แหละ
ในโซเชียลนี่แหละ
อืมใส่มือถือทำนี่แหละ
แต่ว่า แม่นมือถือเครื่องเดียวนี่แหละ
อืม อืม
ถ่ายทำคลิปถ่ายทำอัดทรงอัดเสียงหรือว่ามีอุปกรณ์สมัยตะกี้เฮาสิมีคอม เราจะมีคอมอยู่
อืม
แต่ก่อนสาวกุกซื้อคอมโน้ตบุ๊ก4โต
อืม
ลงทุน เอาเงินลงทุนมาจากไสเราทำเอามือถือลงทุนก่อน
อืมอืม
เราได้เงินจากรายได้นั้นเราค่อยมาซื้อโน้ตบุ๊กทีละเครื่องสองเครื่องสามเครื่อง
เรื่อง อืม
บางเทือมีข่าวกระแสข่าวกระแสเขาก็เฮ็ดเด้3 มื้อเขาได้เงิน100,000 ที่เฮ็ดให้เขาได้เงินน่ะ
อืมพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดงานทำอีหลีเด้อพนักงานประจำอะพี่น้องเงินเดือนเท่าใดกว่าจะได้
เฮาบ่ได้ดูถูกพนักงานประจำแต่
แม่นแม่นแม่น
YouTube มันได้อีหลีสำหรับ
แม่น
คนที่ได้มาแล้วหลายคนที่ประสบความสำเร็จหลายคน
ใช่
แต่เฮาถือว่าเฮาประสบความสำเร็จขั้นหนึ่งแต่ยังไม่สุด ยังบ่สู้บอสโจเฮายังบ่รวยเด้พี่น้อง
แม่นบ่สุด แม่นแม่น อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
เฮายังบ่รวยเด้นี่
สิ่งที่คือหนึ่งมันต่อยอดไปได้หลายอย่างเนาะโซเชียลนี่อีกอย่างหนึ่งสองเวลาพี่น้อง
แม่น เวลา
อยู่ไส
ก็เฮ็ดงานได้
ก็เฮ็ดงานได้อยู่ไส
ขอให้มีโทรศัพท์
ก็สร้างเงินได้
แม่นขอให้มีอินเทอร์เน็ต
อ่า อืมอืม
นี่แหละพี่น้องสำหรับสาวกุ๊กนี่ก็คือ เห็นมาแล้ว เห็นผลมาแล้ว ก็คืออยากให้หมู่มาเฮ็ดนำแล้วหมู่ไปเรียนกับบอสโจ
อืม
เป็นจั่งใดแหน่อ้าวบอสโจสอนอิหยังแหน่พื้นฐานเอาเริ่มต้น
อืม อ่ะจะบอกว่าตั้งแต่ไปเนาะบอสโจคอร์สนี้เนาะเป็นคอร์สแรกของบอสโจเป็นคอร์สพื้นฐานสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะคะมีความรู้
อืม อืม อ้าวยัง
ไม่มีความรู้เลยด้านนี้เลยผู้ใดที่บ่มีความรู้นะคะมื้อนี้เราสิสอนทำแบบจับมือทำ
บ่มีความรู้ด้านนี้ อืม อื ม อาๆๆๆเริ่มแรกสร้างช่อง
ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ใช่ ใช่ตั้งแต่สร้างช่องตั้งแต่คิดว่าเจ้าสิเฮ็ดอีหยังนะทุกคนมีความคิดคือกันแม่นบ่ว่าอยากทำ
อืม อืม
YouTube แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
จะทำด้านไหน
เออจะทำได้ไหมอายเขิน
อืม
เอออายเขิน
บ่กล้าออกหน้ากล้องแนวนี้
แมนบ่กล้าออกหน้ากล้องแบบนี้แล้วก็เว้าเป็นตัวอย่างว่าเล่าเองน่ะแต่ก่อนหรือทุกคนต้องผ่านจุดนี้มาก่อน
อืม อื ม
จุดที่คนมองว่าเราเป็นผีบ้า
เออถ่ายคลิปบ้าๆบอๆแต่กี้ถ่ายกับพ่อใหญ่แหลม
นี่ล่ะพี่น้อง อืม
เริ่มต้นถ่ายกับพ่อใหญ่แหลม
อืมแม่น เออคลิปที่เพิ่นดังมื้อนั้นเพิ่นบอกว่าคลิปที่ถ่ายกับพ่อใหญ่แหลม
เอา พ่อใหญ่แหลม
อืม
จำคำอันนั้นเลาได้อยู่เพราะว่าเลาถ่าย แล้วพ่อใหญ่แหลมเลาก็เป็นตลกมาตั้งแต่สมัยเรายังน้อยเนาะ20กว่าปีเลาอยู่ในวงการตลกมา
อืม แม่น
เลาก็มีชื่อเสียงมาแล้วเดะ
แม่นแม่น
พ่อใหญ่แหลมนี่
มื้อนั้นเราก็ไปเด้กุ๊ก
เออ ไปเห็นอยู่เห็น
มื้อนั้นเราก็ไป
เพิ่นถ่ายลงอยู่
เออเราก็ไปแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกับบอสโจคือกัน
นั่นแหละ เออ เออ
อืม
นั่นแหละ
อืม
แล้วที่นี่ เล่าแบบเหมือนมีใครมาเป็นแรงบันดาลใจไหมแบบว่าบนเวทีอย่างเงี้ยมาพูดว่าอะ
อืม
เราประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วนะเรามาอยู่กับบอสโจอย่างเช่นป๋อมแปม
ป๋อมแปม
ขึ้นไปเว้าบ่
ขึ้นไปว่าป๋อมแปมก็ไปว่าจากนางหมอลำ
อืม จากหมอลำ
ใช่จากหมอลำตอนนี้เพิ่นมีผู้ติดตามแสนกว่าพุ่นเด้
อืม
พี่น้องผู้ติดตามแสนกว่ารายได้จาก
แล้ว
YouTube เนี่ย
สูงสุดได้เท่าไหร่
อันเพิ่นขอปิดเป็นความลับเด้อแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าก็ได้หลักแสนอยู่
แม่นหลักแสนแต่ว่ามีบ้านมีรถ
อืมเพราะ
ย้อนหยัง YouTube
ยูทูบ
อืม
อาเซียนนท์บัดนี้
เสี่ยนนท์นี่เพิ่นปังกว่าหมู่เด้พี่น้อง
แฮ่งปังกว่าหมู่
ปังคักผู้ติดตาม400,000 กว่าพี่น้องเสี่ยวบอสโจนี่
ป๊าด อืม
เพิ่นบอกว่าตะกี้ตั้งจากเด็กติดยา
อืม
มาอยู่กับบอสโจจนเป็นผู้เป็นคนว่าซั่น
ผู้เป็นคนอื
สร้างรายได้ทำงานแบบสุจริต
ม อา
อืม
อา
ต่อยอดให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็มีความสุขได้อยู่กับครอบครัว
อืม ใช่
ไปไสเมียก็ไปนำอยู่กับมีเวลาให้ลูกใช่ทำงานด้วยกัน
อืมทำงานนำกันอีก อืม
อันนี้ล่ะสิ่งที่ YouTube มีให้
อา
อืม
แม่น
อืม
นี่แหละทุกคนต้องการแต่ที่ทุกคนไปเรียนเพราะอยากรู้ว่ามันต้องทำยังไงต้องทำไปทางไหนถึงจะได้เงินใช่ไหมที่เพิ่นสอนน่ะ
ใช่ ใช่ ใช่เพิ่นบอกเคล็ดลับตัวพี่น้องเคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดช่องเฮาเนี่ยสิโตไว
เคล็ดลับอืม อา
ช่องจะทำช่องแนวทางไหนจะทำช่องยังไงถึงจะโตไวจะมีผู้ติดตามเฮ็ดจั่งใดได้เงินลงจั่งใดสมัครแบบใด
เออ เอออ้าว
เลาสอนเบิดเปลือก
บ่สมมุติว่าเจ้าเฮ็ดหมอลำอัดหมอลำคือเรานี่
อืม อืม
แล้วเจ้าสามารถเอาไปแชร์ในช่องทางใดเพิ่นบอกบ่
เพิ่นบอกนำ
อื
แล้วเพิ่นแต่ว่ามื้อนั้นสาวไอฟ้าวกลับนิดนึงเนาะเพราะมื้อเช้าไอต้องมีการเดินทางต่อบ่ได้อยู่ฮอดจนดึก
ม อืม ฮอดสองทุ่มบ่เพิ่นอยู่
ใช่เพิ่นตอนแรกนะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสิสอนตั้งแต่10โมงฮอด4โมงแลง
อืม
คือเราแบบใส่ใจทุกคนน่ะเพราะว่าไปแม่นไปจับมือทำกับทุกคนเลยผู้ที่เริ่มต้นจากศูนย์น่ะเราไปจับมือทำแม่น
อาๆๆใส่ใจ เออ อาๆๆจะสอน แสดงว่าเพิ่นสิสอนตัด
แม่น
เพิ่นจะสอนเพิ่นจะถามเลยทุกคนว่าคุณอยากทำคอนเทนต์อะไร
อะไรอืม
คุณอยากถ่ายก็คือไปหาเลาน่ะ ส่วนมากเลาให้อยากให้แสดงตัวตนทุกคนแม่นบ่
แม่นอยากให้เห็นเปิดหน้าเลยเปิดหน้าไปเลยใช่
เปิดหน้าเลยเพื่อที่จะ รู้ตัวตน เพราะว่าถ้ารู้ตัวตนแล้วมันต่อยอดธุรกิจอื่นได้
ใช่ ใช่
แม่นบ่
มันมีทั้งแบบพวก
อืม
มีคนที่ไปนะพี่น้องเนาะ มีทั้งเจ้าของที่เป็นเจ้าของ YouTube อยู่แล้ว บางคนผู้ติดตามถึง3 ล้านก็ยังไป
อืม ก็ยังไป
ก็ยังไปนะคะ แล้วก็บางคนจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เพื่อที่จะไปต่อยอด
อืม ก็ ไปทำต่อยอดธุรกิจเจ้าของ เพื่อที่จะเอาลงสินค้าลง
แมน
บางเทื่อจะขายสินค้าของเจ้าของในด้านทางเฟซบุ๊กแหน่ YouTube แหน่
อืม อืม อืม
เออ ในสร้างโซเชียลแหน่
คู่มือนี้ต้องยอมรับเลยพี่น้องคะโลกโซเชียลมาแรงใช่จะทำธุรกิจอะไรก็ต้องที่โซเชียลอืม
โซเชียลมันมาแรง แม่นยุคโซเชียลมาแรง อื ม แล้วทีนี้บอสโจพอจบคอร์สนี้คอร์สแรก เรามีการให้สนทนาในกลุ่มมีหยังถามไปได้เบิดแม่นบ่
แม่นพี่น้องคะใครที่เข้าไปเรียนในวันนั้นแล้วบ่ป๋าบ่ปล่อยเด้
อืม เอ อ
แล้วดูแลแบบดูแลดีอะดูแลด
เออแสดงว่าคนที่ยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปเรียนแต่หลังจากที่กลับไปไม่รู้เรื่อง
ี อืม อืม
ทักไปหาในกลุ่มได้ถามได้ว่าต้องทำยังไงยังไงหรือทักไปส่วนตัวได้
ใช่ ใช่
อื
พร้อมกับผลักดันด้วย
ม ผลักดันนำ
แม่นพร้อมกับผลักดันนำ
เหมือนว่า เอ้าสาวไออัดคลิปหมอลำอยู่นี่เว้าเรื่องบอสโจอยู่นี่เราก็เอาไปลงช่องทางเราแชร์ให้เขาเอิ้น
อืม อืม แม่นเพิ่นแชร์ให้แม่นเพิ่นแชร์ให้เพิ่นผลักดัน
นี่แหละ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ connection คนที่เขาไปด้วยกันน่ะ
อืม
คนที่เขาไปเรียนนำกัน
อ่า
เป็นการแลกเปลี่ยนด้วยใช่
แลกเปลี่ยน
เป็นการแลกเปลี่ยน
รู้จัก
เป็น connection ดีๆที่มีให้กันเนาะพี่น้องคะโอ้ยบอกเลยว่าคุ้ม
แล้วก็รู้จัก อืม นี่ล่ะ อืม คุ้มมาแหละ
ไผไปเรียนนำเราคุ้ม เขาบอกมีคนบอกว่าเนาะราคาส่ำนี้
อืม เออ
อ่ะขออยากพูดถึงราคาเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าบอกราคาเท่าไหร่
ราคา 4,888 บาท
อืม
คอร์สนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก
เกินคุ้ม
เกินคุ้มพี่น้องคะเราก็บ่ได้รับปากเนาะว่าสิมีครั้งที่สองเกิดขึ้นบ่
อืม
แต่เราก็เยี่ยมๆไว้อาจจะมี
อาจจะมีถ้าคนพลาดครั้งแรกก็อาจจะมีครั้งที่สองไปครั้งที่สองได้
ใช่ เป็นครั้งสอง ใช่พี่น้องคะเฮา
แม่นบ่ เออ
ไอสาวไอเนี่ยไปแล้ว
อืม
ครั้งที่สองคันมีอีกสาวไอก็สิไปอีก
อื
อื
มเพราะว่าเจ้าก็เหมือนกันเริ่มต้นเนาะเหมือนการเริ่มต้นมาอยู่จุดจุดนี้ก็ต้องเรียนรู้
ก็สิไปอีก ใช่ ใช่ อืม
ความรู้ให้มันหนึบให้มันแน่น
มากขึ้น
ให้มันมากขึ้นให้มันประสบความสำเร็จได้
อืม อืม
อ่านี่
เหมือนที่บอสโจบอกว่า
อืม
เราทำตัวให้เป็นแก้วที่น้ำไม่เต็มแก้ว
อืม น้ำไม่เต็มแก้ว
เติมเขาคู่มือได้
เราแม่โอ้ยเราอยากถ้าเพิ่นเปิดอั่นครั้งที่สองเราก็อยากมีโอกาสไปอยู่เดะ
ไปอืมอืม
เรานี่น้ำก็บ่ทันได้เต็มแก้วเดะเราก็ยังมีหนี้มีสินเราก็ยังส่งงวดรถ
อืม อืม อืม
เออเราดีที่เราบ่มีงวดบ้านแต่ว่าเราส่งงวดรถเราต้องอยู่ต้องกินลูกสามคนซ้ำสิโตอีก20ปีต้องใช้เงินอีกเบิดอีกเท่าใดเราก็ต้องอยู่ในวงการนี้แม่นบ่ล่ะเออแต่ว่า
อืม ใช่ ใช่พี่น้อง อืม นี่ในวงใช่ใช่
เราก็ยัง คิด คำที่บอสโจเพิ่นว่าข้อยนี่เป็นผีบ้า
อืม
ข้อยเป็นตอนนี้ข้อยแฮ่งบ้า
แฮงบ้า
แต่บ้าหยังแฟนคลับทั้งประเทศไทยบอกว่าพูดอย่างนี้ว่าบ้ายังคือเฮ็ดให้คนรวย
ใช่
บ้าผีบ้ายังรวยขนาดนี้เออ
ทั้งรวยทั้งสามารถ
ใช่
ปั้น
ปั้นทุกคน
สร้าง
ให้มีตัวตน
ใช่
อย่างเช่นตัวอย่างที่ดีก็คือปั้นน้องอุ๋งอิ๋ง
อิงแม่น
ให้มีชื่อเสียงตั้งแต่วันแรก
อืม
มื้อแรก
และมื้อแรกที่มาพ้อกับบอสอืม
ที่มาออดิชั่นแม่นต้องมาพ้อก็ตั้งแต่มาพ้อกับบอสโจบอสโจถ่ายคลิปถ่ายหยังลงตั้งแต่คลิปหลังฮ้านน้องนี่แล้วก็เฮ็ดเพลงออกมานี่ปังเลยภายบ่กี่มื้อภายในบ่กี่มื้อ
ใช่ แล้วมีฐาน FC แฟนคลับเยอะมาก
แม่น ทำให้คนรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งในวันนั้นจนถึงทุกวันนี้สร้างตัวตน
อืม อืม
แล้วหลายๆคนในวงสาวน้อยเพิ่นก็พยายามให้สร้างตัวตน
ใช่ ทุกคนที่ทำงานร่วมกับบอสโจนะคะ เป็น
ก็ได้มีช่องของเจ้าของแม่นบ่
เพื่อนบอกว่าขนาดคอนวอยยังมีผู้ติดตามเป็นแสน
น่ะเห็นบ่บ่ว่าแต่คนว่าคนขับรถเราเห็นอยู่
คน อืม
มีคนขับรถมีอะไรทำหมดเพิ่นจะบอกเลยในคนในวงใครอยากจะทำใครอยากจะสร้างตัวตนคือได้หมดเพิ่นก็สิมีกฎมีหยังบอกของเพิ่นในกลุ่มเพิ่นนั่นแหละ
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
เพราะว่าเราเคยเห็นเคยบอกกับเพิ่นอยู่
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้องเราก็เลยอยากมาอัปเดตข่าวสารว่าเนี่ยบอสโจนี่เพิ่นฉลาดคิดฉลาดทำทุกอย่างกว่าเพิ่นสิประสบความสำเร็จ
แม่นเซากุก จริงๆยอมรับอีหลี
แล้วกว่าเพิ่นสิประสบความสำเร็จก็บ่ได้มาง่ายๆคือกัน
แม่นทุกอย่างใช่
ถือคนว่าเป็นผีบ้าคือเพิ่นว่า
เราต้องก้าวผ่านจุดนั้น
แม่นต้องก้าวผ่านจุดนั้นได้แล้วก็ก้าวผ่านดราม่าได้นำเดะสำหรับบอสโจ
เข้ามา แม่นแม่นเราบอกอยู่มันมีอยู่แล้วคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์ลบๆมีอยู่แล้วบอกผีบ้านี่มาถ่ายอีกแล้ว
มี บ่ได้ว่า
<laughs> บอกผีบ้านี่ถือกล่องมาอีกแล้วว่าซั่น
แม่น แล้วบ่ได้ว่าแต่กับเรากับเราอัดจั่งซี้เวลาเราอ่านข่าวดราม่าไม่รู้มาพูดทำไมไม่รู้มาต่อปากต่อความให้คนนี่นี่ทำไมแต่คันเราบ่เว้าอยู่ในโซเชียลมันก็เต็มพรึบอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่
นี่แหละคือการเรามาเว้านี่คือการเราทำคลิปเราสร้างรายได้
ใช่
แล้วเรามาส่งข่าวสารให้สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ยังไง อืม
นี่แหละ
จำคำหนึ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบอโจแล้วพูดแล้วก็ย้ำวันที่ไป train เนาะไปเรียนเนาะแล้วบอกว่าเขาทำได้ เราก็ทำได
เราก็ต้องทำได้นี่แหละ
้อืม อืม
ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ขนาดคนอื่นเขายังทำได้เราถ้าเราพยายาม
อืม แม่นซะกุก
เราก็ต้องทำได้เหมือนเขา
ใช่
เราก็เลยสู้มาจนว่านี่เดะ
เขามี32
แม่น
เฮาก็มี 33 32 เออเฮาบ่มีเกินมีน้อยกว่า
เราก็มี เกิน มีเท่ากัน
เฮาแม่นมีเท่ากัน เขาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้พี่น้อง
สมัยเราเริ่มต้นคลิปแรกๆเราแฮ่งบ่รู้จักหมอร้องหมอลำเราแฮ่งเว้าหยังบ่เป็นออกหน้ากล้องก็บ่เป็นเว้าอยู่ 10เทคก็บ่ได้
อืม อืม อืม
บัดนี้พอมานั่งเว้าบัดนี้เดี๋ยวนี้บ่โอ๊ยจักหาคำใดมาเว้า
อืม แม่นพี่น้อง
อันนี้ก็ยังบ่อยากลงคลิปนี่เห็นบ่
<laughs> บ่จบ
บ่จบอะ
บ่จบคันอยู่นำกันนะพี่น้องสาวไอกับสาวกุกนี่
แม่น แม่น
อืม
อะค่ะพี่น้องฝากติดตามสาวไอ
ฝากช่องนะคะมักหมอลำนิวนะคะ ตอนนี้มีนามสกุลน้ำค่ะนามสกุลโจหนึ่ง
ค่ะ
Official ค่ะ อืม
นามสกุลที่ไปเรียนกับบอสโจ
ใช่ เป็นลูกศิษย์เป็นลูกของคนหนึ่งของบอสเพิ่นให้นามสกุลมาจ้ะ
ลูกศิษย์ ค่ะ
อืม
อะแล้วก็ฝากติดตามช่องสาวกุ๊กเขมราฐเด้อค่ะมีอิหยังก็สิอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ